แน่ใจหรือว่านมที่คุณดื่มมันสดและปลอดภัย แต่รู้ไหมครับว่าในอดีต ผู้ผลิตเคยแอบผสมน้ำยาฉีดศพลงไปให้คนดื่ม เรื่องสยองนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายยุค 1,800 ครับ ยุคนั้นไม่มีตู้เย็น นมสดมักจะบูดระหว่างขนส่ง แต่ด้วยความโลภผู้ผลิตบางราย เลยเท formalin ที่ใช้ฉีดศพลงไป เพื่อฆ่าเชื้อและทำให้สีนมดูขาวจั๊วะอยู่ตลอดเวลา รู้ไหมครับว่าผลลัพธ์มันน่ากลัวแค่ไหน นมขวดนั้นไม่มีกลิ่นบูดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันกลับฆ่าชีวิตเด็กๆ ไปนับไม่ถ้วน จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมระดับชาติ นี่คือความโหดร้ายที่แลกมาด้วยกำไรมหาศาล แน่ใจหรือว่าเรื่องนี้เป็นแค่ประวัติศาสตร์ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้พิมพ์จัดต่อนะครับ ขอฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม เรายังมีวิดีโออีกมากมาย เพราะทุกนาทีที่รับชมคือแรงสนับสนุนสำคัญ ที่ช่วยให้เราผ่านเกณฑ์สร้างรายได้ และมีทุนพัฒนาคลิปคุณภาพต่อไป ขอบคุณมาก แล้วพบกันในคลิปหน้า วันนี้ บ๊ายบาย